กูก็อย่าพึ่งสิ
เฮ้ยอย่าเล่นดิ
โย่ไอแสบโฮโฮ
โอ้
แก้คำสั่งอะไร คนอยากกันดิ
บอกอย่าเล่นมัน
ฮัลโหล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 
กูก็ปั๊มรั้วปั๊มรั้ว ปั๊มรั้ว
โอ้โหเล่นอะไรเนี่ย
ถ้ากูตายขึ้นมานะ
ถ้าเกิดกูตายนะเว้ยกูแบบฟ้องศาลไฮฟง
กูสารเตี้ยทันที
กูต้องการความเป็นธรรม
กูต้องการความไม่เป็นธรรมอะ
ว่ากูผิด ว่ากูผิดจริง
เตรียมเครื่องประหารหัวพี่ปุ้ย
เอา
เดี๋ยวผมเหี้ยอะไรกูแค่ไปต่อยคนหมอแตกนี่นะ
ไปบอกพ่อดีกว่า
วันเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
ทำเป็นหน่วย
เพื่อนเพื่อนผมมารับแล้วนะ
สนับสนุน
โอ
ผมเป็นหน่วยสนับ้สนุนทางอากาศ
ใช่ไหมใช่ไหม
แม่วานเราขับ
ดู
เฮลิคอปเตอร์
คนด้วยเพื่อนผมมารับแล้วนะอยู่ area
เฮ้ยตก
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้อยู่
เออ
area มันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่ใกล้ๆ area ใช่ปะวะ
เฮ้ยมึงรู้เปล่าเมื่อวานอะ กองทัพอากาศกูอะมาประมาณ8 ลำอะฮอตกกลายเป็นเฮลิคอปเตอร์แฮชไซต์ที่มันไปเก็บของหมดเลยอะโคตรเซ็งเลย
จริงอ่ะหอตกเหรอ
ฮอตกที่มันตกน่ะเออเห็นป่ะที่ฮอตกที่มัน random อะเออเฟียนกูแค่นั้นอะมันโดดร่มไม่เป็นไงมันเลยตายครับ แล้วมันก็ไป drop ของหมดเลย เพื่อนกูโคตรโง่เลยใช่ป่ะเนี่ย
อ๋ออ๋อเข้าใจเล่นมุกใช่ไหม
ไป ใครจะไปล่าคนในเทปบ้างไปไหมผมรู้สึกว่ามันอยู่ใน
เออเล่นมุก ใจ
อ๋อเล็บ
เทปนาน
คือกูบอกว่าไอ้ฮอมันตกที่มันตกแบบ random อะมันเพื่อนกูเอง
LV นี่มันอะไรวะ LV อ่ะ
เมืองนี้อยู่ในทะเลทรายของ
เฮ้ยใครเอาหอขึ้นไปไหน ไปไหน
ไอเอฟเหรอ
ขี่ไปไหนอ่ะ
นะเอาไปแจก
แยกกำลังตามล่าหมา
อีกคนอยู่ใต้ล่างคือใครอ่ะใต้ล่างแอดมินเหรอ
ดูกัน
ตามไปคง
พบมอพบจักรยานต้องสงสัย
มีคนไหม
หน้าฐาน ไม่พบผู้ต้องสงสัย
ไม่ได้ว่าอะไร
โอ้ที่โคตรมืดเลยสัตว์ลงเอฟเฟกต์กลางวันคืนใหม่มืดชิบหาย
อืม
เฮ้ยตอนนี้มึงมืดกันยังกูโคตรมืดเลย
ยังไม่มืดครับ เฮ้ยพอมารับหน่อยโน
ขี้โม้อย่าไปเชื่อหนอนนะมันหนอนแมงโม้
ลงเอฟเฟกต์ใหม่ไอ้สัตว์มืดชิบหาย
ไม่ได้ถาม
อย่ายิงกู no
ไหนใครยิงฮออยู่หน้าฐานจอดฮอให้เลยนะ
ไกลรอกูด้วย รอกูด้วย Help me no ลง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 
ไปหาของ
ลงก่อนไปโรงพยาบาลเอาหายาก่อนไม่งั้นยาไม่พอแน่
ล่าเอ็มไหมอาเอ็มอยู่ไหนอะบอกทีดิมันอยู่เมืองไหน
อยู่เอพี
มาเยอะๆมาเยอะๆมาเยอะๆ
อะไรนะ
มาเยอะๆดิเอ้ยสองคนพอสองคนพอเดี๋ยว
ไม่พอไม่พอ
ไม่ถ้าเกิดคนเยอะเกินไปเดี๋ยวมันตายมันยกทีมจะเอาไง
ไปหาของหาของ
เวลาของอ่ะแบ่งทีมสองคนพอแล้วไม่ต้องเอาเยอะ
ตีไปพอตี
เดี๋ยวแม่งก็
ลงลงผม
ไปพอ
บ่นกันเนี่ย
จะขึ้นผมลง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 
เดี๋ยวแม่งก็ด่าเดี๋ยวแม่งก็ วายกันเดี๋ยวก็วายอีก
เอาหนอนไปหนึ่งคนพอหนอนนะ
หนอนอ่ะพี่หนอนไปพี่หนอนโหดสุดละเอ็กซ์คิวเหมือนในสปิเตอร์เซลสามตัวรวด เฮ้ยพี่หนอนเขายิงจริงเหรอสามตัวรวดอ่ะ
สอง
สองเหรอแต่เห็นชื่อตายสามคนอ่ะ
เฮ้ยผมนาอันนี้นาซี
คนหนึ่งโดด มาทำไมเนี่ยนาซวย
กูไปไล่ยิงคนไง
เอาพี่หนอนมาโอ้โหนาซวยไม่ต้องมาถุยไม่ใช่พูดเล่นเฮ้ยพี่หนอนเขากระตุกอยู่อ่ะ
ตลกตลก
เออนะพี่หนอนเขากระตุกอ่ะพี่หนอนเขาโหลดอะไรเนี่ย
ตอนนั้นผมยิงพวกนาย <laughs> ตายหมด
พี่หนอนเขาโหลดอะไรไว้อะ
ไปไปไป หนอนแม่งตายก่อนเพื่อนเลยมั้งตอนนั้น
ไม่พี่หนอนทำอะไรอยู่อ่ะ ไปหาของ อ๋อ16คนแรก
ดูรถที่ดูรถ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  มีหรือเปล่าเวดี้
ลงตามหน่อยตามนิดนึงตามนิดนึงเราไปด้านซ้าย ไม่มีแค่นั้นละ
โอ้โหรถแฟร์มี10 อัน บัตรแบ็คมีค่า
เอาหนึ่งครับนะบอสแฟนพูดอะไรเออตรงกลางนี่มันมีของแน่นอน เราเคยลงอยู่แต่ว่าพอมันจะจอดไหม
รถแฟร์ไว้ทำอะไรด่ากูเฉยเดี๋ยว
โดดร่มโดดร่ม
ลงจะบ้าแล้วมุมอ่ะ
ล้มไปเด็ก เลยเป็นการพิเศษ
หรือจิโจพิเศษมือตายแบบพิเศษ
มึงไปไหนแล้วเนี่ยฮะ
นี่ในนี้มีของนะมีของกินมี
พวกมึงไปไหนกันเนี่ยฮะ
ไม่รู้ว่าพี่กองพ่อพาไปไหนเนี่ย
เฮ้ยแล้วใครทหารล่ะใครจะอยู่อ่ะ
หมูสามทุ่ม
เออเราแม่งก็ไม่มีรถให้พวกกูไปด้วยเนี่ยดูดิ
เล่น
ใต้ดินไง
เป็นหมูสามทุ่มเล่นแกนี่มัดไหม ผ่านแล้วนะ
อะไรกันอะไรกันเลยหมดนะ
จำได้ข้างบนนี่มีรถอยู่3 คัน รถใหญ่3 คัน
อันนี้
กูหาจนได้
จะให้จำได้คุณยังจำได้อีกเหรอ
รีมอสคุณ
ไม่หรอก มันจะอยู่ของมันไง
กูหาอีกแล้ว
เธอจะมีใจหรือเปล่า
มันจะแรนดอม
อยากรู้ว่าเอ็มมันอยู่ไหนพวกมันอยู่ไหนอาเอ็มอ่ะ
กับมองฉันฉันยัง
เจอ
เฮ้ย
เฮ้ยตายได้ไงตายได้ไง
มันมีมอร์ฟีนบ้างวะเอามาบ้างดิแม่ง
ตายเนี่ย พี่ดินตายพี่
ตรวจดิตรวจ
ขาหักเลย
ดินตาย
ของดิ
โดนอะไรยิงสักอย่างแน่นอน
พี่ดินตายเดินยิงไงอ่ะ
ตรวจของตรวจของ
คนนั้นไม่โดนอะไรง่ายๆหรอก
รายงาน
เออไอหนุ่มตายได้ไงวะ
วันหนึ่งเรียกว่าสองวันหนึ่งไม่เรียกสอง
ปล่อยไว้2 คนพอ เอาหนอนไป
6 แม็ก sniper อยู่2แม็กเก็บ อาหาร water เก็บไว้ เต็ม ตำ water กูทิ้งแม่งเหรอ
สองคนที่เราปล่อยไปคือหน่วยฝึก ที่กากที่สุดในรอบ
องค์กูออกเกมแล้ว ไม่รู้เป็นอย่างนั้น
เฮ้ยไม่ต้องกลัวหน่วยสนับสนุนทางอากาศกำลังไป
เอ้ยไม่